เดี๋ยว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 
ขอให้ไปเป็นรุ่นพี่ที่ดีของโรงเรียน ขอให้มีอนาคตดีๆทุกคนนะคะ ขอให้เป็นใหญ่เป็นโตสมปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองอยากทำในอนาคตลูก นะรับราชินีบนด้วยทุกคนเลยขอบคุณมาก
ค่ะ
เจ้าพวกเด็กดี
ทุกคน ตอนเนี้ยเราเจอไอ้ดอยคนที่สามแล้ว แล้วตอนเนี้ยเราจะไปมาเมืองคองกัน
มันทำให้เราช้า
ใช่มันทำให้เราช้า มันช้ามาก เราเต้นเพลงกลับมาทำไมไปยี่สิบรอบแล้ว น้ำอิง
อย่าเสียงดังเลย
โอเคทุกคนเราไปเจอกันที่ที่ไหน ใช่ ตอนเนี้ยเราถึงเมดแล้ว
ใจเอ็นใจเอ็นเมนู
ยับตา ทุกคนตอนเนี้ยเราสั่งเมนูยักษ์
มีท่าการสังสรรค์ของเขาด้วย
มึงเอาหัวมามึงเอาหัวมาทุกคนด้วยความเมดน่ารักมากกูก็เลยโดนถลุงมันไปเยอะมาก น่ารักน่ารักแล้วตอนนี้เราก็ได้สั่งเมนูใจแอนยักษ์ตา ไหนรีวิวร้านรีวิวร้าน
ขอเอลทีดูหน่อยได้ปะ
รีวิวร้าน
ขอดูเอลทีหน่อย
เพื่อนรีวิวร้านเรารีวิวร้าน
เขิน มึงขนาด
แล้วฉันเห็นคำนี้อีกแล้วในป้ายนี้ฉันก็เห็นน่ะ welcome เหรอ
กูเป็นผู้ มัน กูเป็นไม่เอาไฟ กูเป็นผู้หญิงผู้หญิงแท้แบบกูเขินมากมึงกูแบบ
แท้เหรอใช่เหรอ
เพลงเพราะ
จริงเหรอ
จีเมซามา มาครั้งแรกก็นิ่งๆมาครั้งแรกก็นิ่งๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวมาครั้งต่อไปเดี๋ยวไปโบกแห้งไฟกับกูอะ
อ่ะจริงเหรอมึงเคยเหรอ
น้ำอิงอย่างนี้เลย
เออ
มันเคยมีคน
กูเนี่ยแหละ
ก็เมื่อกี้ไงที่กูบอกหกร้อยอ่ะ อันนั้นอ่ะคือเป็นเมนูเซตไลฟ์ เขาจะมีเมดมาเต้นให้แกดูสองสามเพลง
แล้วก็จะมี
เพื่อน อ่ะ ซื้ออะไรมาซื้ออะไรมากัน รีวิวหน่อยดีขนาดไหน
ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ
อ่ะไหนซื้ออะไรมาซื้ออะไรมา
เราซื้อแป๊บนึงนะกูขอแกะก่อน
เราซื้อโทรศัพท์มาหนึ่ง
ซื้อ Happy Sugar Life
เปิดไงอ่ะ
ขายของขายของนี่ขายของ
แกะไงอ่ะ
ไม่เคยดูแต่ก็ไม่เคยดูไม่ไม่รู้ที่อะไรเลยแล้วก็อันนี้นะคะตามเก็บให้ครบอยู่มึงมึงช่วยออก
ใช่ไหมดีดี
แป๊บนึงกูหันกล้องมันสำนักพิมพ์คือมึงช่วยออกมาให้แบบเยอะๆหน่อยคือกูต้องการตามเก็บแล้วกูก็แบบอัพราคาไปเต็มหมดเลย
เอาของเราเอาของเรามาเอาของเรา
มีกูมีอ่ะ
เอาของกูอ่ะ มือกูหน้าใหญ่มากเลย ทุกคนเราได้คุณมีด้าเจนมาด้วยแหละ ทุกคนมีอะไร แก Fairy Tail มันเก่าขนาดนั้นเลยเหรอ ของไม่เหลือเลย
กูว่าเล่มนี้กูซื้อมาแล้วแน่เลย
เปิดมา
ขนาดออกใหม่ยังไม่มี
ซื้อมาแล้วแน่เลย
ทุกคนมาดูคนหวีดกัน
มึงเล่มนี้กูซื้อ
โอ้ ยืนได้
เล่มนี้กูซื้อมาแล้วแน่เลย
ซื้อมาเพิ่มทำไม
กูจำไม่ได้ไง
เสียตังค์จริง
มันมีเล่มสองสาม
おはよう Tokyo こんにちはすみません I foreigner I don't speak Japanese but I love 青い空 When you say わかりました I say 日立トヨタ川崎ニテンドーキヤノンソニーホンダ I'm losing my way Where should I go? 新宿 so big I need a Doraemon. You speak Japanglish. Show me body language. What can I do? Where should I go?
ให้ข้าวแกงกะหรี่แล้วเป็นรูปน้อง น้องซัมติงลองได้
รูปน้องเอเลน
ที่โดเอเอ
ที่ดูในพร
อเอเลน
มึงถ่ายวันนี้กูอยากกูอยากถ่ายภาพเอเลนแล้วไปลง story แท็กมันตก
นี่เอเลน
เอเลนอันไหน
ทุกคนเอเลนละลาย
ข้างใน
เอเลนละลาย ทุกคนเดี๋ยวเรา มีเมนูต่อไปเดี๋ยวมาให้ดู ความโมเอะดีนี่โอเมโอเม
の虜になってしまえばきっと。
สองคนนี้น่ารัก
กระต่าย
にちはすみません I foreigner I don't speak Japanese but I love ramen tempura When you say ありがとうこんばんは I say Suzuki Yamaha Uniqlo Toshiba Casio こちら I'm losing my way Where should I go?
เฮ้ย เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เมดออก เดี๋ยวเซ็นเซอร์เมดออกให้
新宿 so big
การแข่งขันของ
ไม่หรอกอีบ้า
เรา อย่าจิกเพื่อน ทุกคนเขากำลังแข่งงัดข้อกันว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน เอาละครับ คุณ พลอยซังเกิดชนะการแข่งนี้ไป
ฮะ
いち、に、さん、ありがとう。
แดงน้ำแก้ว
เนียนเนียนทุกคนตอนเนี้ยเราก็อยู่ที่ร้านเกมแล้วก็เปลี่ยนชุดเล่นเฉยๆ แล้วเราก็กำลังดูพลอยกับน้ำอิงแข่งกัน แล้วสองคนนี้ใกล้จะกลับบ้านแล้ว ทุกคนโวคาลอยคือสุดยอด
ใครชนะ น้ำอิง น้ำอิงไม่ชนะ แต่พลอยชนะ ตู้เกมนี้นะ คุณต้องมีความชำนาญไม่อย่างนั้นนะ คุณก็ต้องเป็นคนที่มีมือประมาณพันมือ
อย่างนั้นอะ
คุณจะเล่นดันชนะชนะ
อยาก อยาก เล่นอย่างนั้นได้บ้างอะรู้สึกกากมาก
เราไม่ได้กากเราแค่เล่นไม่เป็น
ก็กากไง
เราไม่ได้กาก แต่ว่าเพื่อนจะทิ้งเราแล้ว เพื่อนทิ้งกูโยทุกคน ตอนเนี้ยเราก็โดนเพื่อนทิ้งเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วเราก็กำลังจะเดินกลับบ้าน ซึ่ง ลมค่อนข้างแรงฉันพูดใกล้ไมค์สักหน่อย แต่อาจจะไม่ค่อยได้ยิน เหนื่อย ก็ เดี๋ยวเราจะไปสรุปบนรถเราแล้วกันนะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงรถแล้วได้พักเท้าแต่โคตรเมื่อย แล้วก็ส่งน้องพลอยและน้องน้ำ และน้องนามูอิงกลับบ้านไปทางรถไฟฟ้า ซึ่งวันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ไปเป็นเก็บเป็น memory มสอง เพราะว่าจะไปเป็นเด็กเวรมสามต่อ สำหรับคลิปวันนี้ก็ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไปเรื่อยๆ เหมือนถ่ายชีวิตประจำวัน โอเคบ๊ายบาย
เนียนเนียน